สวัสดีค่ะ วันนี้ณัชชามาที่ไหนนะ มาดูงานค่ะ มาดูงานกับป๊าป๊าค่ะ
ค่ะ ที่มี ดู
อะไรนะ ดูงานอะไรนะ
ดูนา มีดูนานา
มาดูปลา
มาดูปลา
มาดูงานป๊าป๊าค่ะ ณัชชาในหนองมีอะไร มีปลาไหมคะ
มีปลา มีสอง มีโต
แล้วณัชชาได้ทำอะไรช่วยป๊าป๊ามั่งคะ
ป๊
ป๊าป๊าทำงานค่ะ
หนม ป๊าป๊าจะ 2 ปี
ใช่ค่ะ
อะไร อะไร
นามบัตรป๊าป๊าค่ะ
มาป๊าป๊า
ดูขั้นตอน
มันคืออะไร
โซลาร์เซลล์ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
นั่นหัวหน้าคือจังไห้เลย
อากาศเย็นดีสบาย
ให้จนเต็มครับมือ
บ่
แดดอ่อนแล้ว
รีบนะ แดดอ่อนแล้วนะ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดสวนเด้นี่ กำลัง เพิ่นจะปลูกมะเขือ
มันบ่ได้แล้วครับ แดดอ่อนแล้ว
ก็ต้องลองเบิ่งก่อน เพราะว่ามันยังอยู่ มันก็
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่
บ่ <laughs> มาหน่อยหนึ่งก็ตัด แดดมันอ่อน
อันนี้งาน
แดดประมาณ 4
อันนี้กล่องของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แดดมันจะอ่อนหลาย ก็เลยอันนี้
ป๊าป๊า
เครื่องบ่เป็นหยังแม่นบ่ เป็นนำไฮ่น้ำบ่เต็ม
บ่ครับ เครื่องบ่ได้เป็นหยัง เครื่องมันจะตัดเองอยู่แล้ว ถ้าน้ำมันขาดนะ
ใช่ เห็นอะไร
มันก็เลยดับ แต่ก็มาทำงานใหม่ เพราะว่า
มันมีหนา
ถ้าน้ำขาดมันจะตัด ประมาณสักพักมันจะกลับมาทำงานใหม่ ไม่เป็นหยังครับ
หนีไป
ถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้านี่บ่ตัดเด้
ระวังนะ มันจะตกไปนู่นนะ ไม่ต้องไป
มันยี่ห้ออิหยังก่อนหัวหน้า
แคนดูโรครับ
แคนดูโร
แคนดูโรแถวๆบ้านเขาติดมัน
ป๊าป๊า ป๊า ป๊าป๊า
ดูเขาให้
เอาน้ำบัตรออกไปไปเก็บไว้
อ๋อ
เต็ม เต็มมากจริง
มันไหลออกหัวกะโหลกอยู่
นั่นแม่นอยู่เด้อ
นั่นนี่อย่างข้างหัวกะโหลก
ต้องถอดหัวกะโหลกมาเบิ่งแล้ว หลาย หลายคันแล้วก็บ่เต็ม
ป๊าป๊า
ครับ โอ้ เหนื่อยเลยดิ
ป้าป้าตา
บ่สมัครเลย
นั่งเฉยๆนะคะ
ป้าไง
น้องเบิ่งหัวกันหลวงเถอะพ่อ
ป้าป้า
พ่อลงบ่
บ่
ณัชชาขยับมาที่นู่นเดี๋ยวตกน้ำนะไม่เอานะ เดี๋ยวล่วง
เอาเบเกอร์ลงเลยนะ มันอ่อนมาทำงานหรอก เดี๋ยวเบิ่งหัวกัน
เอาเบเกอร์
ลง
นี่เหรอ โอเค
ป้าป้า
ณัชชาอย่าไปนั่นขยับนะ เดี๋ยวตกน้ำเลยนี่รับไม่ทันนะเนี่ย ดูตาสิดูตาสิเนี่ยเห็นไหม โอ้โห วิธีของตาแกนี่เห็นไหมลงน้ำเห็นไหม
ลงน้ำ
ใช่ หนูจะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเลี้ยงแล้ววะ
อาบน้ำตัวเป็นยังมะหนาว
เดี๋ยวเลี้ยงแล้ว
อาบน้ำแล้ว ดีนะวันนี้มันไม่ได้หนาวมาก
เออ
ดูวิธีชาวบ้านเห็นไหม ลงไปดูหัวกะโหลก กะโหลกของปั๊มค่ะ น้ำ
โอ้ยบ่มีน้ำเลย
แสดงว่ามันไหลพุ่นบนตัวนั้นปะ
นี่น้ำมันเต็ม
นั่นดิ
มันออกพุ่นเบิด
ชิว ก็เป็นอย่างจะฆ่าเด้อวันนี้เด้อ ดินมันชิว
ไม่จับเด้ตกเด้
ไปเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปมันเลยวะ ขวางว่า เห็นแล้วล่ะ เอาอันนั้นไข่ควงหน่อยมั้ย
โอ้ยมันกินเลย พวกคนจังเลย
ไข่ควง ตัวนี้บ่ปลา
อ๋อไข่ควงไข่ควงอันนี้เหลือง
อันเหลืองๆนี่บ่ อันนี้เขาเรียกไข่ควงเหรอ งานช่าง งานช่างใช่ไหมชา งานช่างใช่ไหมคะ
จะกูจะป้าป้า
ใช่ค่ะ
ป้าป้าทำน้ำ
ป้าทำงาน
เราทำน้ำไม่พอ
อืม น่ะเห็นไหมน่ะ วิธี อันนี้เขาเรียกวิธีการเกษตรเนาะ
จังหวะมันเปลี่ยนครับ ไม่ว่าเปลี่ยนไม่เชื่อ
อยู่หรือแม่นหรอ
แม่น ครับผม โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยยังยากอยู่ เออเดี๋ยว ยากอยู่ยากอยู่ อีกโดนอยู่ครับอีกโดนอยู่เดี๋ยวโทรบอกดอก
ณัชชานั่งเฉยๆนะลุงนะ
ละ
คล้ายค่ำแรงมาแล้ว ตะเวนเริ่มตกดินแล้ว อากาศเย็นดีมากสบายเลย
เอาขวาหนาเราขึ้นมาเบิ่งมาให้ครับ ปีนเห็นบ่
ทุ่งหญ้า เต็มแล้วว่าบัดนี้
เตรียมเงิน ลองบ่หรือใส่หลอด
<laughs>
ลองบ่หรือใส่หลอด ใส่หลอดเนาะ
ลองเลย
ลองยกขึ้นมาก่อนนะ
โอ้ลองยกมือเออ ถ้ามันไหลออกอยู่นะ โอ้หอดขี้ดินมากิน
ออกบ่
บ่ออกแล้วตันแล้ว
บ่ออก ตันเหรอ
อยู่เนาะ
อยู่เหรอ
ต้องหาแนวเป็นตะแกรงมาครอบไว้แบบนี้
มอมันจะเป็นช่วงจังหวะมันดูดมันโดนลัน มันแล้วมันบ่ได้คายตัวเทื่อน่ะนะ มันก็เลยค้าง
มันแข้งจังสีบ่เป็นหยังบ่ ปั๊ม
บ่ครับ
ปั๊มตั้งบ่เที่ยงบ่ขึ้นสองมือ แดง น้ำบ่เต็มตัว
เต็มบ่ได้ หัวกะโหลกมันหัว
เย็นบ่ใหญ่
โอ้ย คงเย็นเนาะ
<laughs> เล่นน้ำแล้วแรงหมดแล้ว <laughs> ดีนะวันนี้นะ อากาศมันบ่ได้หนาวแฮง คือจั่ง 2 วันก่อนละแหมเจ้า ลองมาบ่ปะ
แดดอ่อนแล้ว มันบ่ขึ้นแล้ว
มาในนิดหนึ่ง
บ่ท่วมหัวปั๊ม นี่มันต้องจังซี่ครับเนี่ย
โอ้ ตัวปันนี่
เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ที่ว่าวัดน้ำมันอยู่ในนี่เด้ เมื่อกี้มันอยู่เต็มท่ออยู่ แต่มันบ่ได้ท่วมฮอดพี่ มันก็บ่ทำงาน
ผมบ่ได้เบิ่งมันน่ะให้นะ เทใส่สองขันเท่านั้นแหล้ว
พอทำงานแดดมันอ่อนนะ
หนูนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ เดี๋ยวตกสระนะ
มันแดดอ่อนครับ ขึ้นพี่เอา เดี๋ยวแดดอ่อนเนาะ
แดดจะหมดแล้ว
ได้แล้ว ดีกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเปิด
หัวปลั๊กผมเฮ็ดไว้ถอดได้เด้อ ม้วนนี่มัน 100 เมตรนะครับ ถ้าสมมุติบ่ใส่เนาะ นี่ก็ถอดข้างม้วนนี่ออกได้เลย
เราเฮ็ดให้สบายเลยเนาะ
บ่ต้องห่วงว่ามันสิสลับข้างได้จั่งใด แต่ว่าเอาเบรกเกอร์ลงก่อน
ฮะ
ปิดซะก่อน
ปิดเบรกเกอร์ซะก่อนแล้วค่อยถอด
แม่น ปิดปั๊มซะก่อน จั่งค่อยถอด จั่งค่อยต่อนะครับ เดี๋ยวไฟมันสิสปาร์ก แค่นี้ละเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปใส่หรือจังไดก็ยังค่อยเอาไปต่อ
อย่าลืมแต่ว่า
เดี๋ยวเบิ่งผมบ่ทันเข้าใจ
นี่ดิ ม่วน
ฮะม้วนนี้เขาเสียบใส่นี่
มันสิมีของมันอยู่แล้วครับมีตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้ว เนาะ อันนี้นี่ดิ มันจะสิใส่กันได้เห็นไหมมีตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้อ๋อ
ไอ้นี่ครับ
อย่ามามันจะตกไปอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวใส่นี้
โอ้ใส่นี่ ตัวใส่นี่ก็เอาไปโลดบาดนี้
แม่น
มันจะตกมันจะตกไหมว่านะ
ม้วนออกไปเลย
โอ้นี่ เออเข้าใจแล้ว
เนาะเมื่อวาน อันบ่ได้ใส่ ก็ต่อได้เท่านี้ก็พอ
บ๊ายบาย
เนี่ยมันใส่ก็ยังนี่ม้วนไปเลย
คันถ้าบ่ได้ใส่เอาไปเก็บเด้เดี๋ยวหายนั่นน่ะ
เพียงจะได้สาย
เฮ้ยแม่น
เพียงครับสายเบอร์ 2.5 3 คูณ 2.5
อืม
ทำใส่จังมาเสียบ
แม่นครับ
ตะกี้หัวหน้าบ่ใส่อันนี้แม่นบ่
บ่ ตะกี้มันบ่ได้อันนี้นะครับมันก็ปกติต่อจากตู้มันเลย
เดี๋ยวจะไปกลับบ้านเลย
ตัวลงมือ นี่แม่นบ่
แม่น มันจะมีครูผูกครูเมียมันอยู่
ตะกี้มัน
ตะวันจะตกดินแล้วนะชา
หันทางมันอยู่ครับ
ณัชชาออกมาทางนี้เร็ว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  มาเร็ว
นี่แม่นบ่
สายแม่น
ณัชชามาทุ่งนาค่ะวันนี้ค่ะ
เวลาดึงก็คือ
สวัสดีค่ะหน่อย
สายมันดึงหัวปักมันสิ
ณัชชามาตรวจนานค่ะ เนาะ โอเคบ๊ายบายหน่อย